เรามาดูคันชักต่อเลยนะคะ ตัวนี้เป็นคันชักสั้นนะคะ คันชักตัวนอก DATSUN 620นะคะ ตัวนี้จะมีซ้ายขวานะคะ ในกล่องหนึ่งนี้จะมีคู่หนึ่งมีซ้ายมีขวาค่ะ เวลาเราใส่แล้วก็นะคะ เป็นสินค้าเก่าเก็บในร้านนะคะ สินค้าใหม่นะคะ ก็จะมาพร้อมกับปินล็อกแบบนี้นะคะ น็อตลูกหมากนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาวัดน็อตลูกหมากกันก่อน 12 มิลนะคะ เขาก็จะมีหัวอัดจระบีให้อยู่แล้วนะคะ หัวอัดจระบี คือเดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้หัวอัดจระบีเขาจะอยู่ข้างขวานะคะ อันนี้อยู่ข้างซ้าย เวลาเราลองนะคะ เดี๋ยววัดอีกทีนึงค่ะ 12 มิลนะคะ แล้วก็เกลียวในนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกลียวใน 12 มิลค่ะ ก็ลักษณะเขาจะอย่างนี้นะคะ